สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงเก่งพาเลาะนะครับ คลิปนี้อยู่กันที่อู่พรประภัสสรนะครับ เอาละครับ มาเจอรถ คนดังครับรถเสียดมครับสาวดำซิ่งนะครับ คันนี้ต่อ ชุดบนนะครับ ชุดบนของพรประภัสสรนะครับ ช่วงล่างก็ยังเป็นช่วงล่างเดิมเอาช่วงล่างเดิมมาชนใหม่นะครับ สวยมากเลยครับสวยดี งานช่วงล่างครับ หนามากครับเชเหล็กหนามาก เดี๋ยวไปดู รถใหม่ครับ เนียนทุกจุดครับแหมเก็บรายละเอียดได้ดีมาก แล้วก็ที่อู่นี่ จะมีเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ เน้นเป็นงานเลเซอร์เยอะมากครับ สวยมากครับสวย เนียนทุกจุดครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี่ทางอู่เก็บทั้งหมดครับ เหล็กก็หนาด้วยครับ อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นยังเป็นงานดิบอยู่ครับ ยังไม่ได้ ทำสีจริง12 HP ครับ โรเทคเตอร์ครับ12เกาหลี ส่วน roller ก็ นี่แหละครับแมงป่อง ที่นี่ส่วนมากจะเป็นงาน ตัดเลเซอร์แล้วก็งานพับเยอะมากครับ สวยครับ ยังไม่ได้คุยกับพี่รักนะว่าคิวเต็มหรือยังนะครับ เฉพาะงานขึ้นใหม่ก็ 4-5 คันครับ แล้วก็มีงานซ่อมอีกก็รวมๆแล้วก็10 กว่าคันนะครับ มีงานบิวด้วยอะไรด้วย ข้างในตะแกรงเหล็กครับ เก็บรายละเอียดได้ดีครับทุกจุดครับไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างในครับ3-4 ตู้ที่กำลังขึ้นอยู่แล้วก็มี คันหนึ่งใกล้เสร็จแล้วครับ ที่นี่ได้ ทุกอย่างต้องได้ศูนย์หมดครับ ท่านใดเป็นเจ้าของคันนี้ก็แสดงตัวด้วยนะครับ ใกล้แล้วครับ สวยมากครับ เดี๋ยวดูเดินชมบรรยากาศรอบๆครับจะได้ไม่ รบกวนช่างด้วย นี่จะเป็นพวกโซน รถมาทำครับมาซ่อมด้วย สวยมากครับ เนียนทุกจุดครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดินไป หาพี่รักหน่อยครับ ว่าคิวเต็มหรือยัง พี่รักคิวเต็มหรือยังครับ
ครับ
ว่าคิวปีนี้เต็มหรือยังครับเนี่ย
โอ้เต็มแล้ว
เต็มแล้วใช่ไหมครับโอ้
แต่จริงๆมันมีคิวพิเศษนะพี่ต้องยังไงอ่ะ ก็แล้วแต่ลูกค้ามาคุยนะเพราะเรามันก็มีทั้งเงินสด
อ๋อมีคิวพิเศษอยู่แต่คือต้องมาคุยกันเนาะ
ทั้งเงินสดเงินดาวแต่มันก็มีคิวพิเศษอยู่
อ๋อ ครับ สวยครับเนียนเนียนทุกจุดเลย ต่อได้สวยสวยจริงๆครับเก็บรายละเอียดได้ดีมากเลยครับ
ครับผม พี่ทำช่องอะไรอยู่
ช่องลุงเก่งพาเลาะครับช่องเล็กๆช่อง
ทักมาในเพจให้หน่อย
อ๋อ
ชื่อไอในเฟซก็ได้ชื่ออู่ผมอะ
เฟซ ครับได้
เดี๋ยวผมจะได้แชร์ต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะได้ส่งไอ้นี่กัน
ครับครับผมขอบคุณมากครับ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
ผมอยู่อู่ทองครับ
เหรอ
ผมไปรับซ่อมรถอยู่ที่อยู่ข้างนอกครับ
เหรอ
นอกพื้นที่ใช่
รับหมายถึงว่า
รับเช็ครถอยู่ข้างนอก
รับทำตามบ้าน
ใช่ครับใช่
มีหลายคนไหมในทีม
ในทีมผมถ้ารวมกันหมดก็เกือบ10 คนครับ
เนาะ
ใช่ครับ
ไปทั่วประเทศ
ไปทั่วครับแต่ส่วนมากจะเป็นทางภาคอีสานจะงานเยอะเยอะหน่อยครับ
เดี๋ยวเพื่อผมมีลูกค้าเดี๋ยวจะได้จอยกันได้ไง
อ๋อ ครับ
ได้เลยยังไงพี่ต้องไงนี่มานะทักมา
ครับผมครับ อันนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ90%แล้ว นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็ ให้ดูกันเพียงเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึ่ง นะครับ สวัสดีครับ